สวัสดีค่ะ มาพบกวางนะคะ ใน channel ของ KWANG JU ค่ะ วันนี้นะคะก็เราเดินทางมาถึงที่จะต้อง พุงแตกแล้วนะคะ ยุติการตั้งครรภ์ใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประสบการณ์การคลอดลูกแบบผ่าคลอดนะคะ ก็ มันเป็นเรื่องที่ แปลกสำหรับกวางนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือกวางตั้งใจที่จะคลอดเองเท่านั้น การผ่าคลอดไม่เคยอยู่ในหัวสมองของกวางเลยสักนิดนะคะ แต่ว่าด้วยโชคชะตานะคะ หรือฟ้ากลั่นแกล้งนะคะ กวางก็เลยต้องผ่าคลอดค่ะ เพราะว่าลูกสาวตัวดีของกวางนะคะ ไม่ยอมกลับหัวค่ะ คือนางนอนสบายในท่าก้นนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังเลยนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่กวางจะต้องผ่าคลอดนะคะ 22 พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันอาทิตย์ ลูกสาวเกิดวันอาทิตย์นะคะอ่ะพอคุณหมอบอกว่าผ่าเลยไหมวันนี้เราก็ตกลงที่จะผ่า เราเข้าไปห้องผ่าตัดตอนประมาณสัก 8 โมงได้อะก่อนหน้าที่จะเข้าห้องผ่าตัดอะ เขาได้ทำการทำความสะอาด น้องสาวของเราข้างล่างนะคะ โกนขนเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ท่อสวนฉี่เข้าไปนะคะ ตรงเนี้ยแหละมันแบบ มันเจ็บแบบมันเจ็บแบบจี๊ดๆอะ แต่มันเป็นความเจ็บที่ยังแบบว่าพอรับได้นะไม่เหมือนที่เขารีวิวกันว่ามันเจ็บมาก โอเค ผ่านมาหนึ่งด่าน ใจชื้นแต่คือมันแบบมันเสียบเข้าไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าแบบ คือมันไม่มีอาการปวดฉี่เลย แต่ว่ากวางอะเห็นแบบถุงที่เขาแบบแขวนแบบฉี่อะถุงที่เก็บฉี่อะ คือน้ำอะน้ำฉี่อะมันแบบไหลออกตลอดเวลาเลยอะแบบว่า เฮ้ย เหมือนแบบหูรูดไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย คือมันไหลตลอดเวลาเลย แต่ว่าเราไม่มีความรู้สึกว่าเราปวดเลยนะ พอเสร็จแล้ว อ่ะ เขาก็มาเจาะ เข็ม ให้น้ำเกลือนะคะ พร้อมกับให้เลือดให้อะไรเงี้ยทางนี้เลยทีเดียวนะคะ อันเนี้ย เจ็บมาก เพราะว่า เข็มแบบ เข็มแบบรูใหญ่มากอะแล้วทุกวันนี้นะคะ ผ่านมา2 เดือนแล้วอะก็ยังแบบเป็นรอยจุดๆตรงเนี้ยระหว่างนั้นนะเขาก็จะมีการแบบตรวจวัดความดันตรวจ ชีพจรของเราอะเรื่อยๆนะส่วนของเด็กอะก็ตรวจอยู่แล้วแหละที่แบบว่าที่เป็นสายรัดแบบครอบที่พุงนะวัดคลื่นหัวใจเด็กนะแล้วก็วัดแบบมดลูกแบบบีบรัดตัวอะไรประมาณเนี้ย ท้องแข็งท้องคาย ตามของเขาอะหลังจากนั้นก็ถึงเวลาขึ้นเขียงแล้วค่ะ พอเข้าห้องคลอดปุ๊บ เขาก็จะตรวจวัดความดันอีกแปะ คลื่นแปะอะไรแบบเต็มไปหมดเลยแล้วแบบเขาจับเราขึงอย่างนี้เลย แบบขึงอย่างเงี้ยคือเราต้องนอนแบบท่าเนี้ยตลอดเวลาเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะนอนท่านั้นอะเขาให้เรา บล็อกหลังก่อน โดยการที่แบบหันข้างแล้วแบบตัวงอแบบสุดๆเลยแบบงอแบบหดเลยอะแล้วคิดดูอะคนเรามันจะงอได้อะไรขนาดนั้นนะมันติดพุงอะเราท้องอยู่อะเราจะให้เรางออะไรขนาดนั้น คือหมอพยาบาลอะก็ช่วยกันแบบบีบตัวกวางอะแบบหดแบบเป็นหอยเลยอะเป็นก้นแบบกลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดยาไอ้บล็อกยาชาที่หลังนะคะ แบบ มันน่าจะขึ้นมา สัก 2-3 ข้อจากข้างล่างขึ้นมากวางไม่แน่ใจตรงตำแหน่งนะแต่ว่าความรู้สึกอะมันอยู่ประมาณนั้น ฉีดไปปุ๊บตอนแรกแบบโหเขารีวิวว่ามันเจ็บมากมันเสียวมาก ไม่เจ็บ <laughs> คือตัวเองอะกลัวไปต่างๆนานาแล้วแต่ฉีดออกมาไม่เจ็บ ฉีดน้ำเกลือเจ็บกว่าเยอะเลย คือแบบเฮ้ย ตอนนั้นก็แบบมีความรู้สึกแบบ เอ้ยดีจังเลยอ่ะเราผ่านจุดที่มันน่ากลัว มาแล้วอะค่ะก็คือการฉีดบล็อกหลังเนี่ยโอเคมีความรู้สึกดีอ่ะจากนั้นก็ขึงพืชต่อ นี้นะคะ แล้ว เขาก็จะมาทดสอบ เราโดยการแบบว่าเอาอะไรมาขีดขีดเราอ่ะมันเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบเล็บข่วนอ่ะแบบขีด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 ที่แบบพุงเราอ่ะ ตรงนี้ รู้สึกไหมตรงนี้รู้สึกไหมตรงนี้รู้สึกไหมรู้สึกไหมจนเราบอกว่า ไม่รู้สึกแล้วหรือเรารู้สึกแค่แบบคัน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 แบบจั๊กจี้แบบเหมือน มีอะไรมากรีดแหละแต่เราไม่รู้สึกเจ็บอะไรเงี้ยอะหมอก็จะทำการแบบ จัดท่าเราอย่างรวดเร็วมาก แต่กวางอะ ไม่รู้หรอกนะว่า เขาทำอะไรกันอะเพราะว่าเขามีผ้ากันอย่างเงี้ยปิดเลย คือแบบขึงอย่างเงี้ยกวางไม่เห็นเลยแล้วกวางก็ไม่รู้ว่าตอนที่เขาผ่าท้องอะเขาชันขา เราเหมือนตอนที่เราอะจะคลอดลูกเองหรือเปล่าหรือว่าเรานอนราบแล้วเขาก็ผ่าท้องอันนี้คือกวางไม่รู้เลย กวางอยู่กับ หมอพยาบาลข้างหลังอีก2คนอยู่ฝั่งกวางมีหมอซ้ายขวาประกบกัน เขาก็คอยบอกว่าถ้ามีอาการอะไร ให้บอกทันทีเลยรู้สึกยังไงเขาจะถามอาการเราตลอดเวลาว่าเรารู้สึกยังไงพร้อมกับชวนเราคุยด้วยเพื่อให้เราคลายเครียดไม่ให้เราแบบว่า ไปโฟกัสตรงที่เราไม่เห็นนะตรงหลังม่านตรงนั้นน่ะแต่สักพักอ่ะมันเหมือนแบบรู้สึกเวียนหัว รู้สึกแบบว่า หายใจไม่ออกอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาแบบรู้สึกอยากจะอ้วกเวียนหัวค่ะอะไรเงี้ยเขาก็ฉีดยาให้ ฉีดยาแก้เวียน แต่ที่กวางคิดนะที่กวางเวียนหัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาน่าจะลงมีดแล้วแหละแล้วเลือดมันคงจะออกเยอะอะมันเป็นอาการแบบเสียเลือดเยอะอะ น่าจะอย่างนั้นแล้วเขาก็ ช่วงที่ผ่านะคะเขาจะเอาผ้า คลุมตัวเราแบบหนามากแล้วก็จะมีแบบปล่อยลมร้อนมาด้วยมันเหมือนแบบว่า เป็นถุงอะเป็นถุงที่มันปล่อยลมร้อนอะให้มันอุ่นๆให้ร่างกายเราอุ่นตลอดเวลา นะคะเพราะว่าเราเสียเลือดมากๆอะอาการเรามันจะหนาวตัวเรามันจะหนาวสั่นเลยเขาก็ชวนคุยไปเรื่อยๆแล้ว เราคิดดูสิว่า กวางได้ยา แก้เวียนแต่ว่ามันก็ ยัง คือ น่าจะเป็นยาแก้แพ้ตัวที่ฉีดยาชาแหละแล้วมันเวียนหัว พอเวียนหัวปุ๊บก็ได้ยาแก้เวียนหัว แล้วทีนี้นะคะคือกวางอะไม่รู้เรื่องเลยในห้องผ่าตัดว่าเขาทำอะไรบ้าง กวางมีความรู้สึกว่ากวางตากวางลอยมาก แล้วกวางอะโฟกัสอะไรไม่ได้เลยอะคือกวางมองเห็นแบบ มันเป็นลางๆมันเป็นแบบหมุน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 แบบ ตอนนั้นมันรู้สึกมันแย่มากอะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าจิตตกนะ ว่าเราแบบโอ๊ยแย่ไม่ไหวแล้วเราก็แค่แบบพยายามหาจุดที่โฟกัส จุดเดียวที่กวางอะโฟกัสได้คือริมฝีปากกวางอะก็พยายามแบบเลียริมฝีปากตัวเองแบบ คือก็นึกว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นตัวฉัน ฉันอยู่ตรงนี้ นี่ปากของฉัน ก็พยายาม คือตาก็ลืม แต่มันลอยมาก มันโฟกัสอะไรแบบแทบไม่เห็นเลย มันวน บ้านหมุนมากเลยอ่ะ หลังๆอ่ะ ลิ้นเปี้ย คือพูดแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ คือพูดแบบ ลิ้นไม่มีแรงแบบ คือแล้วหูกวางอ่ะก็แทบจะไม่ได้ยินอะไร คือมันแบบมัน ชุลมุนไปหมดเลยกับตัวกวางนะ กับร่างกายกวางอ่ะ แต่ในห้องผ่าตัดอ่ะเขาไม่ได้ชุลมุนนะ มีตัวกวางนี่แหละชุลมุนอยู่คนเดียวนะคะ นั่นแหละ กวาง แล้วตอนช่วงที่มันพีคมากที่รู้สึกแบบมันเจ็บมันทรมานมากนะคะ ในห้องผ่าตัด ก็คือตอนที่เขาพยายามดึงเด็กออกมา ซึ่งแบบว่าเขาอะ กดแบบ ดันแบบตรงเนี้ยตรงยอดที่แบบ คือมันยอดมดลูกอะมันอยู่แบบสูงมาก แล้วเขาก็กดกดกด กดแบบแน่นมากเหมือนแบบเหมือนคือกวางเหมือนกำลังจะตายอ่ะเหมือนมันหายใจไม่ออกเหมือนมีคนมากดแบบ คือแน่นมากอ่ะหายใจไม่ได้ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะกวางไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนว่า อาการของคนขาดอากาศหายใจอะมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้เลยตอนที่หมอเขากดอะฝั่งนู้นอะ คือแบบ คือมันไม่ออกอะคือลมเข้าลมออกมันไม่มีอะมันแบบ อย่างนี้เลย อะพอแบบสักพักแบบ พูดคือแบบเด็กออกแล้วหมอก็บอกว่าน้องออกมาแล้วค่ะแบบอะไรเงี้ยแบบสักแป๊บนึงอ่ะเราก็ได้ยินเสียงลูกเราร้องแว่แว่อย่างเงี้ยแบบแต่ว่าน้องร้องเสียงเบา ตอนนั้นแบบ เฮ้ย ทำไมลูกฉันร้องเสียงเบาจังเลยแต่ตอนนั้นนะตัวเองก็ไม่ค่อยมีสตินะแต่รู้ว่าลูกอ่ะร้องเสียงเบามากเราก็กังวลแล้วว่าแบบ ลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่าจะหายใจเร็วไหมเพราะว่าถ้าแม่เป็นเบาหวานในขณะตั้งครรภ์เนี่ย ลูกอ่ะเกิดมาจะมีโอกาสเสี่ยงภาวะขาดน้ำตาลหรือน้ำตาลตกแล้วจะหายใจเร็ว เราอ่ะกลัวอยู่เรื่องเดียวเรื่องเนี้ย เพราะว่าแบบตอนท้องเรามีภาวะเสี่ยงไง ก็ตอนนั้นก็รู้สึกแบบ โอ๊ยลูกเป็นอะไรแต่แบบคือช่วยอะไรลูกไม่ได้อะแล้วตัวเองก็มีความรู้สึกว่าอยากจะอ้วกด้วยก็เลยบอกหมอว่าไม่ไหวแล้วคือแบบจะอ้วกแล้วอะจะอ้วกแล้วอะคือแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วเข้าใจไหมตัวเองอะแบบนอนท่านี้อยู่แล้วคือมันจะอ้วกยังไง มันจะอ้วกมันก็ไหลลงคอสิอะไรเงี้ย แล้วคือมีความรู้สึกว่าหมออะเอียงคอมาข้างเนี้ยข้างนึง แล้วเขาบอกว่าอ้วกได้เลยอ้วกได้เลย แล้วเข้าใจปะ คืออ้วกแบบไม่มีความรู้สึกอะอ้วกแบบ แล้วมันก็ไหลออกมาข้างๆอย่างเงี้ยแบบ ปกติถ้าเราอ้วกอะมันจะแบบรู้สึกตรงท้องแล้วแบบมันขย้อนออกมา อย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยแบบว่ามีความรู้สึกแบบ คือมันไหลแบบเนี้ยแล้วมีความรู้สึกว่ามันเปื้อนแก้มแบบเยอะมากอะแล้วหมอก็เช็ดแก้มให้ แล้วนั่นอะเราคือแบบก็ไม่ไหวแล้วแล้วโดนยาแบบเพิ่มยาเพิ่มยาเพิ่มยาแก้เวียนแบบเยอะมากกวางเป็นคนผ่าคลอดที่โดนยาแบบเยอะมากเลยอะ คือแบบเฮ้ยมันต้องโดนยาแบบเยอะขนาดนี้เลยเหรออ่ะพอลูกออกมาเขาก็บอกว่าอ่ะได้ลูกสาวนะคะซึ่งเราก็แบบก็ไม่ได้รู้สึกดีใจหรอกก็รู้อยู่แล้วว่าเราได้ลูกสาวแน่นอนอะไรเงี้ยถ้าเขาบอกมาว่าเราได้ลูกชายนี่เราต้องแบบ อ๋อลูกชายเหรอแบบอะไรประมาณนี้ใช่ไหม อ่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมพอเราอ้วกเสร็จ เราเหมือนพยาบาลอะฝั่งนู้นอะเขาก็ทำความสะอาดลูกเราอะเสร็จแล้ว เขาก็เนี่ยเอาป้ายชื่อที่เขียนอะมาให้เรา อ่านซึ่งถามว่าเราอะรู้เรื่องไหมก็เราแทบจะไม่รู้เรื่องอะคือเราเมายามาก อ่านชื่อลูกผู้หญิงค่ะแล้วป้ายสีชมพูอ่ะคุณแม่ชื่อนี้นะคะ ป้ายสีชมพูเหมือนกันระบุว่าคุณแม่ได้ลูกสาวอันนี้ลูกสาวของคุณแม่นะคะ อ่ะโอเค พอเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จใช่ป่ะเขาก็อุ้มลูกเรามาฝั่งที่เราอยู่ แบบฝั่งแบบหน้าเราอะ แล้วเราก็หันไปดูลูกนิดนึงเขาบอก คุณแม่นี่ลูกคุณแม่นะคะคุณแม่จำหน้าลูกไว้นะคะ ใครจะไปจำได้เมายาขนาดนั้นน่ะมองไม่เห็น <laughs> มองไม่แบบคือกวางมองเห็นภาพแบบลูกแบบ ลางๆอ่ะรู้แต่ว่าลูกอะแก้มเยอะมากคือแบบเห็นแบบหน้า คือแบบ detail ตาเตอจมูกปากอะไรเงี้ยคือกวางอะแทบจะไม่เห็นเลยแต่เห็นแบบเป็นก้อนกลมๆแล้วแบบมีพองๆสองข้างเนี่ยคือแก้มเยอะมากลูกสาว กวางก็ได้แต่บอกไปว่า แต่คือในใจคือคิดว่าแบบไปไหนก็ไปเหอะคือแบบตรงนี้ไม่ไหวแล้วตรงนี้แบบจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเหมือนแบบว่า เหมือนได้ยาแก้แบบเวียนขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วเหมือนแบบว่า สติเริ่มดีขึ้นเหมือนแบบว่า เขาก็กำลังเย็บแผลที่หน้าท้องเราอยู่อะเลือดมันก็คงแบบว่าออกน้อยลงแล้วเราคงเสียเลือดน้อยลงแล้วแบบอาการแบบเวียนหัวมึนหัวเนี่ยมันก็คงจะลดลงตามไปด้วย กวางก็ถาม หมออยู่ฝั่งที่อยู่ฝั่งกวางนะบอกว่า เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เขาทำอะไรอยู่คะเขาเย็บหรือยังคะคือแบบตัวเองแบบกลับมาลุ้นกับตัวเองใหม่อะว่าเขาเย็บหรือยังคะเขาทำอะไรอยู่อะคือมันจะเสร็จหรือยังอะคือแบบคือลุ้นใจจดใจจ่ออยู่ตรงนั้นนะจนหมอต้องแบบเปลี่ยนเรื่องชวนคุยเรื่องอื่นแบบอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นอะคือลืมไปแล้วนะว่าแบบ ภาพทรงจำว่า ฉันแบบว่าสวยๆไปผ่าคลอดแบบง่ายๆชิลๆแบบเห็นหน้าลูกก็แบบโอ้น่ารักจังเลยแบบอะไรคือมันไม่มีแล้วตอนนั้นนะคะ คือแบบกลายเป็นคนแบบแพ้ยาตรงนั้นที่มันทรมานมากนะคะแต่ก็ยังโชคดีนะคะที่ไม่ได้เจอเอฟเฟกต์แบบร้ายแรงอะไร นะก็ยังขอบคุณร่างกายตัวเองตอนนั้นอะพอออกจากห้องผ่าตัดอะคือขอบคุณตัวเองก่อนเลยอะว่า ขอบคุณตัวเองที่ใจสู้มาก ที่สามารถ เผชิญอุปสรรคที่ไม่เคยเจอได้ขนาดนี้การท้องครั้งนี้ทำให้รู้ว่า หู เราเป็นคนแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอเราเป็นคนที่สตรองขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราคลอดเองเนี่ยเราจะหนักกว่านี้ไหมหรือมันจะเบากว่านี้อะไรเงี้ย คือคิดต่างๆนานาแต่ว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้คลอดเองแล้วนะคะคือถ้ามีลูกคนถัดไปอ่ะก็ต้องผ่าคลอดเหมือนกันหลังจากคลอดเสร็จ นะคะ เขาก็ให้เราอ่ะไปอยู่ในห้องพักฟื้นก่อนให้ห่มผ้าแล้วก็มีถุงอากาศแบบไออุ่นอ่ะ ให้เรานอนแล้วก็เช็คอาการอ่ะสักชั่วโมงหนึ่ง ก็อยู่ไปตรงนั้นก็สลึมสลือขายังไม่รู้สึกแต่ว่ามันแบบ นิดนิดอ่ะมันเหมือนแบบยาชาเริ่มหมดฤทธิ์แบบนิดนึงแต่ยังไม่เจ็บแผลนะคะแต่รู้สึกว่าปลายเท้ามันขยับได้แบบกระตุกกระตุกนิดนึง เราก็นอนเราก็พยายามแบบกระตุกขาแบบ คือเราเป็นคนขี้สงสัยไง เราก็แบบว่าเฮ้ย ช่วงล่างฉันขยับไม่ได้เลยอ่ะอยากขยับมากเลยก็ขยับแบบนิดนึงนิดนึงคือปลายเท้าขยับนิดนึงแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะปลายเท้าขยับอ่ะอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนที่ตื่นเต้นกับอะไรแบบง่ายๆนะคะ มันก็แบบมันก็ดีนะ แต่ว่า ตอนนั้นอะที่อยู่ห้องพักฟื้นอะ เอาเป็นว่าตั้งแต่เขาอะเข็นออกมาจากห้องผ่าตัดอะ ตัวกวางสั่นมากอะสั่นแบบว่ากวางไม่ได้รู้สึกหนาวนะแต่ตัวกวางมันสั่นมากมันเป็นอาการแบบ หนาวในอะที่แบบมันสั่นแบบอย่างนี้เลยอะตัวกวางแบบคือกวางรู้สึกได้ว่ามันแบบสั่นอย่างเงี้ยแบบแล้วแบบพูดอะปากก็สั่น เวลาแบบพยาบาลถามอะไร ชื่อนี่ค่ะใช่ได้ค่ะแบบมันสั่นเองอะคือเราไม่มีความรู้สึกว่าเราอะ แบบ หนาวอะแต่ว่ามันสั่นเองอย่างนั้นเลยอาการดีขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็ค่อยส่งไปที่ห้องนอน ห้องผู้ป่วยนะคะ ก็ ประมาณนี้แหละคราวหน้ากวางพูดถึงอันนี้ดีกว่า ช่วงเวลาพักฟื้น ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ทำอะไรบ้าง คิดว่าอันเนี้ยเพื่อนๆก็น่าจะสนใจกันอยู่นะคะ ไว้ติดตาม EP หน้าแล้วกันนะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่ 6 แล้วนะคะ EP ต่อไป EP ที่ 7 ก็คือจะเล่าถึงประสบการณ์ พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ประมาณนี้ค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กวางด้วยค่ะ EP หน้านะคะพบกันใหม่วันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย